ถึงแล้วนะคะทุกคนที่นี่นี่เองที่เราจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งกระเป๋าวินเทจในวันนี้นะ ราคา 6,900 อ่ะทุกคน มีทั้งหลุย Celine Prada แอบเห็นแบบใบเสร็จยังอยู่เลยอ่ะ
มีใบเสร็จ อย่างเงี้ยนี่ก็เป็น new
เนี่ยยังมีป้ายอยู่เลยอะจากที่เราแบบเดินผ่านแล้วก็เล็งๆคืออันนี้เลยทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง nl.nana นะคะสำหรับนี้เราอยู่กันที่บางซื่อจังชั่นนะคะ หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในนามตึกแดงนั่นเองนะคะทุกคน อันนี้เป็นการมาครั้งแรกของเราเลย ก็มีผู้ร่วมทริปในวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปดูร้านกระเป๋าวินเทจที่เราเจอในมาจาก IG นะคะ ก็เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูที่ร้านเลยค่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันที่ชั้น 3 นะคะ อยู่ตรงบันไดเลื่อนฝั่งโซน B-Boy นะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเดินกันไปที่ร้าน brand name underscore story 9 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อมาจาก IG เขาเลย ก็ร้านของเขาก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะคะทุกคน ร้านแบบของแน่นมากพาทุกคนเข้าไป vlogging กันในร้านนะคะ เราก็ได้ขออนุญาตเจ้าของร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็อนุญาตให้เราถ่ายข้างในร้าน แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่ามีตัวไหนน่าสนใจแล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ Dior นะคะเซลล์อยู่ด้วยอยู่ที่ราคา 5,500 บาทเท่านั้น มันจะเป็นทรงหลุยส์ Speedy ก็จะเป็นลายแบบ monogram ทั้งใบเลย แล้วก็มีนี่คลิปออมีหลุย มีทั้ง Celine Prada อันนี้ให้ทุกคนดูคร่าวๆกันก่อน นี่เป็นกระเป๋าแบบอย่างอันนี้ก็คือรุ่นใหม่อย่างที่ทุกคนเห็นคือ MCM แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเปิดให้ทุกคนดู เฟอร่าตัวนี้น่ารักมากเลย มีขนด้วย นี่นะคะเราก็มาอยู่บริเวณภายในร้าน brand name underscore story 9 นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะไปดู IG ก็เป็นชื่อนี้เลย เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ตรง description box ด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็มีใบที่เรารู้สึกว่าแอบสะดุดตา ก็คือจะเป็นแบบ Dior Speedy ทุกคนดูดิ คือแบบราคาไม่ถึงหมื่นอะสภาพก็คือยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ แล้วก็อย่างตอนนี้ในบริเวณร้านก็จะมีบาลอง ราคา 6,900 อ่ะทุกคน ใช่หรอถูกมาก คือถ้าเป็นใบเนี้ยซื้อในช็อปก็แบบประมาณ 50,000 ได้ปะ 5-6 หมื่น แต่ว่าถ้าซื้อที่นี่ก็คือ 6,900 อย่างใบเนี้ยทุกคนดูนี้ดิ เป็น Moschino คือเรารู้สึกว่ารุ่นเนี้ยยังดูแบบ ใหม่อยู่เลยอะ อันนี้ราคา 8,590 แต่เราถือให้ดู วิอันนี้ก็คือแอบเก๋ๆบอลลี่นะคะ 6,350 บาท เป็นสไตล์แบบวินเทจจริงอะ เรารู้สึกว่าพวกกระเป๋าวินเทจอะไรแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบมีคุณค่าทางจิตใจ เพราะว่าบางรุ่นบางสีก็คือไม่สามารถหาได้แล้วก็คือมันณตอนเนี้ยก็คือหาได้อยู่แค่ใบนี้ใบเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครโชคดีแล้วดันเจอใบที่ตัวเองถูกใจอะไรเงี้ยก็ให้รีบตัดสินใจเอาได้เลยวันนี้เราจะมาดูกันว่ามันจะมีใบไหนที่เราชอบหรือเปล่า Versace 12,900 บาท ก็หลุย Dior แล้วก็มีเป็นร้านนี้นะคะ เขาก็จะมีรับ trade กระเป๋าด้วย คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีกระเป๋าใบไหนที่รู้สึกว่าเบื่อแล้วไม่ชอบแล้วอยากจะขาย ก็สามารถนำมา trade คือมาแลกกระเป๋าที่นี่ได้เหมือนกัน คือที่นี่ก็จะมีทั้งกระเป๋ารุ่นวินเทจเลย หรือว่าจะเป็นมือสองรุ่นใหม่ๆ จริงๆก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถสอบถามทางร้านได้ด้วยนะคะ คือที่นี่กระเป๋าคือเยอะมาก คือแบบทางเจ้าของร้านนะคะ แจ้งว่าจริงๆอ่ะมีที่ยังไม่มาสต็อกในหน้าร้านอ่ะอีก 300-400 ใบเลย ก็แบบว้าวมากๆเลยค่ะ
ที่เอามาเนี่ยจะเป็นรุ่นใหม่ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นรุ่นเก่า แต่เดี๋ยวที่เอามาจะเป็นรุ่นใหม่ๆหน่อย
อันนี้นะคะทุกคนก็อย่างที่เราบอกว่ามีทั้งตัววินเทจเลยหรือว่าไม่วินเทจแบบรุ่นใหม่ อันนี้คือรุ่นนี้น่าจะประมาณไม่กี่ปีที่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือสวยมาก ข้างในก็คือจะเป็นมาพร้อมสายนะคะ strap เขียวแดงเป็น signature Gucci ไปอีก แล้วก็สำหรับใบนี้นะคะ ถ้าซื้อในช็อปตอนเนี้ยก็คือยังมีวางขายอยู่แต่ราคาโดดไปอยู่ที่ 90,000 กว่าบาท แต่ว่าถ้ามาซื้อที่ร้านนี้นะคะ ราคาก็จะลดลงไปเกินครึ่งแน่นอน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เข้ามาสอบถามได้นะคะ มาพร้อม Dutch bag คือมีอุปกรณ์สวยอ่ะเก๋ ถ้าถือออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ดูไฮโซมาก แล้วก็อันนี้ด้วย แล้วสภาพคือกิฟคือดูขอบมุมคือไม่มีตำหนิเลยนะคะ แล้วก็ MCM รุ่นนี้ฮิตมาก MCM รุ่นนี้ถ้าสายเกาอ่ะน่าจะรู้ว่า ฮิตจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ ถ้าในช็อปตอนนี้ก็คืออยู่ที่ราคา 5-6 หมื่น แต่ว่าถ้ามาซื้อที่นี่ ราคาเหลือ 12,590 คือยังกริปแบบกริปจริงๆทุกคน คือขอบมุมไม่มีรอยไม่มีตำหนิเลยอะเดี๋ยวเราถือให้ดู อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับ เดินทางนะคะ ไปเที่ยวเก๋ๆหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะไป grocery shopping แล้วเอากระเป๋าใบนี้ไปเดินถือช้อปปิ้งก็ได้นะแล้วแต่ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเข้ามาดูก็สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะคะ เปิดเวลาบ่าย 2 โมง แล้วก็ปิดเวลา 2 ทุ่มครึ่ง นะคะทุกคนก็นี่ก็คือจะเป็นบริเวณหน้าร้าน อันนี้ก็จะเป็นแบบราคาหลักพันอะ3,990 Prada กำลังเป็นเทรนด์มีทั้งราคาแบบหลักพันต้นๆยันหลักหมื่นเลยนะ ต้องเข้ามาหาแหละของอะแบบเราจะเจอส่วนใหญ่อะพอเป็นของแบบวินเทจมือสองอะไรเงี้ย คือมันก็จะมีเนื้อคู่ของเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือถ้าเกิดว่าเจอเราใช่โดนใจอะเราจะรู้สึกภูมิใจมากที่แบบได้ใบนั้นไปนะแบบราคาหลักพันก็มีนะคะทุกคน ใบนี้ก็คือเป็นน้องม้าลายแบบเก๋ๆมาก แล้วก็มีทั้งโค้ช คือร้านนี้ของเยอะจริง 1,200 บาท ลดแล้วนะคะ จากป้ายจากราคา 1,990 ลองชองเหลือ 1,350 บาท เป็นลองชองรุ่นใหม่นะคะ ตั้งในร้านไม่พอก็เลยต้องเอามาใส่ไว้ด้านหน้าอีกนะคะ อุ๊ย ราคานี้ไม่ถึงพัน 990 บาทก็ยังมีเลยอ่ะ แล้วก็ยังมีไปยันชาแนลเลยนะคะ ราคา 26,900 เป็นชาแนลรุ่นวินเทจ คือถ้าเกิดใครเป็นแฟนชาแนลนะ คือเราว่าต้องแบบว้าวอ่ะ เพราะว่ามันไม่สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ MCM MCM อันนี้จะเป็นแบบกระเป๋าคาดเอว แล้วก็มีเป็นหลุย หลุยสีแดงใบนี้ก็สวยนะเนี่ย 9,800 บาท ก็ตู้โบเตก้านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโบเตก้าก็มีเหมือนกันราคา 12,990 ร้านคนเข้าเรื่อยๆเลยนะคะมัมมี
ใช่มันจะมีคนเข้าทุก
่
คือเข้าทั้งวันอ่ะ แต่ว่าแบบ นี่ถือว่าไม่เยอะนะเมื่อก่อนโควิดนี่
เยอะกว่านี้อีก <laughs> อ๋อ
นี่ก็เป็น new
เอาเนี่ยยังมีป้ายอยู่เลยอะ
new ที่ร้านเท่าไหร่ อันนี้12,900ค่ะ
12,900 คือแบบนิ้วก็มีนะคะทุกคนแต่ขออนุญาต
อย่างนี้ก็ 8,900
ถ้าใบเล็กอันนี้ 8,900
มี crossbody ได้ มีสาย crossbody ด้วย
มีสาย crossbody ได้ด้วยนะคะทุกคน หรือจะเป็น pouch แบบเหมือนเป็นกระเป๋าตังค์ก็ได้ถ้าใครไม่อยากใช้เป็นแบบ cross MCM
อันนี้เป็น walk เป็น walk มันจะมีสาย มีเป็น wallet on chain ก็จะมีสายโซ่ เป็นของใหม่
อันนี้ก็ new เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็น new ค่ะ
อันนี้ใบนี้เท่าไหร่
7,900ค่ะ
7,900ไม่ถึงหมื่นนะ โอ้ my god แล้วถ้าเกิดนี้แบบนี้ในช็อปมันอยู่ที่เท่าไหร่เหรอคะ
ตัวนี้ประมาณ17,000 18,000
ใหม่
อันนี้ไม่ใหม่ค่ะอันนี้จะเป็นอันนี้ประมาณปี15ปี15ตอนนี้ในช็อปก็ประมาณสัก60,000แต่ตัวนี้ประมาณ30,000กว่าบาท
อ๋ออันนี้ไม่ใหม่เหรอคะ โหครึ่งนึงอ่ะทุกคนแต่อันเนี้ยตอนแรกจับนี่คือคิดว่าของใหม่แน่นอนนะเพราะว่ามันแบบดูดีแบบใหม่มาก คือแบบว่าแสดงว่าคนที่เขาใช้นี่เขาใช้แบบว่าดีมากเลยนะคะ
ใช่ เพราะว่าเขาก็จะมีใบอย่างเงี้ยค่ะลูกค้ามาก็จะมีทั้งสายยาวมาสายยาวก็จะแข็งมากเลย
คือเหมือนแทบไม่ได้ใช้เลยอ่ะดูสายดีไม่มีรอยย่นเลยอ่ะ
คือรอย ใช่ แล้วก็จะมีกุญแจแม่ลูกของเขาแบบเซ็ตเขามาครบเลยใช่ค่ะ
ครบเซต แอบเห็นแบบใบเสร็จยังอยู่เลยอ่ะ
มีใบเสร็จ อย่างเงี้ยลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าซื้อจากฝรั่งเศสแล้วก็มาขายที่ลาว
อ๋อจากที่เราแบบเดินผ่านแล้วก็เล็งๆคืออันนี้เลยทุกคนไม่ถึงหมื่นแต่ได้ Dior แล้วนะคะ
เออใช่
เนี่ยน่ารักป้าทุกคนใบเนี้ยคือเรามองมานานแล้วเหมือนกันมันก็อาจจะมีเป็นรอยตำหนินิดหน่อยแต่ว่าเอาจริงๆแบบใช้วินเทจมันก็คือเป็นเสน่ห์ของเขาอยู่แล้วอ่ะก็คือแบบไม่ได้มาก็มี ข้างในก็คือจุของได้เยอะมาก
คือถือเป็นวินเทจนะข้างในก็ไม่ได้ขาดนะ
นี่ก็คือมีทั้งโลโก้อะไรครบนะด้านในอ่ะ เวลาดูเขาก็จะดูเลขที่ผลิตตรงนี้ เป็นแบบ made in Italy เราก็คงเลือกใบนี้นะคะแล้วก็มามี่เขาใจดีมากเขาก็จะลดให้เราด้วยก็คือแบบคนสวย มันไม่ใช่ผ้าด้วยซ้ำเนาะ
เป็น canvas ค่ะก็คือมันจะไม่ได้เปื้อนง่ายมันก็จะแบบคือดูแลรักษาง่าย
คลิปวันนี้นะคะก็จบลงไปเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วอย่าลืมไปกดติดตามร้าน brand name underscore story 9ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ตรง description box ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายได้มาแล้วนะคะ น้องสาวคนเล็กน้องสาวคนใหม่กลับบ้านไปด้วยกันนะคะ คือน่ารักมากอะทุกคนเราชอบมากเลยอะแล้วราคาคือแบบดีงามบ้านแล้วนะคะทุกคน นี่น้องสาวคนใหม่ น่ารักสุดๆไปเลยอะคือเรารู้สึกว่ามันแบบ sporty อะแบบ เข้ากับสาวแนวสปอร์ตแบบเรามากทุกคน